สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า มาชมรีวิวนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะ Lady Fashion Body Suit ป้ายไมอามี่ Lady Fashion Body Suit ป้ายไมอามี่นะจ๊ะ มา Bodysuit bodysuit นะจ๊ะ bodysuit จะเหลือแค่ป้ายนี้นะ หรือว่ามีป้ายอื่นด้วย ไมอามี่นะจ๊ะ ป้ายไมอามี่ คละมาเลยนะจ๊ะ คละแบบมาเลยคละแบบแฟชั่นมาเลย คละโทนสีมาเลยนะ แต่ช่วงนี้ลูกค้าก็ชอบถามหาแต่งานที่มันเป็นโทนเข้มๆอะเนาะ ช่วงนี้โทนเข้มๆโทนแบบ รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้มืดมืด ส่วนงานแบรนด์ก็มีปนมาเลยนะจ๊ะ พวกซาร่า พวก Forever และอื่นๆที่แม่ค้าไม่รู้จัก โอนวีอะไรเงี้ยเนาะ คลาสไซส์มาเลยนะจ๊ะ S M L XL อันนี้สาวอวบ ตัวใหญ่หน่อย American Eagle เสื้อโอชุด bodysuit นะจ๊ะ bodysuit แต่รหัสนี้เขาจะไม่ปนแบบแนวเซ็กซี่นะ ก็จะแบบเป็นปกติเสื้อยืดอ๋อแขนสั้นแขนยาว สายเดี่ยว พอเปิดป้ายเต่าไปอ่ะอันนั้นเขาจะปนแบบแนวแบบเซ็กซี่มาด้วย แต่นี้จะเป็นแบบ ธรรมดา โอ้ ใช้อย่าง ป๊าด ชุดบอดี้สูทนะจ๊ะชุดบอดี้สูท ผ้านิ่มมาก ของซาร่า ผ้าดีมาก ปวดตา อุ้ย ฮัลโหลคิตตี้ น่ารักอ่ะ เอาลูกปิดไฟให้หน่อย สะท้อนแสงมากสีนี้ โทนสีดำเยอะนะ ช่วงนี้ลูกค้าน่าจะอยากได้โทนแบบโทนมืดๆโทนดำๆเนาะ ขอโกยก่อน มันหยิบง่าย สวัสดีค่ะคุณเฟิร์น สวัสดีจ้า บอดี้สูทป้ายไมอามี่นะจ๊ะ ขอโกยก่อนนะ รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะ รับเองลด300นะจ๊ะ โทนสีก็คล้าๆกันมาเลยนะคุณลูกค้า4,500ราคา 4,500 ค่ะคุณเฟิร์น มีสอง คุณเฟิร์นโปรโมชั่นหน้าไลฟ์ 3,900 นะคะจาก 4,500 ป้ายไมอามี่ค่ะ Bodysuit เนี่ยแนวไหนที่เขาขายได้แบบ ขายดีอ่ะ ออกแนวแบบเซ็กซี่หรือว่าแบบปกติ แต่ช่วงนี้แบบแนวแบบที่แบบ เรียบร้อยเรียบร้อยนะก็น่าจะ น่าจะขายโอ้มีวิกตอเรียด้วยเด้นี่นะ มีวิกตอเรียด้วย Forever ตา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  บรรยากาศครึ้มอ่ะ เปิดไฟก็เสียบตา ไม่เปิดก็มืดมืดครึ้มครึ้ม มืดไหมอ่ะ ลูกค้ามืดไหมไม่มืดใช่ไหม ไม่มืดหรอกเนาะ อ๋อไม่ใส่แล้วค่ะ Forever forever พี่เพิ่งกดดู พี่เพิ่งกดดูให้หน่อยดิมันมืดไหมอ่ะ มืดไหมคุณลูกค้า มันครึ้มฟ้าครึ้มแบบ มันครึ้มอ่ะ เหมือนฝนจะตกอ่ะ แต่ไม่อยากเปิดไฟเสบตา มืดไหม เอ้ยยังไม่ได้แฉะ ไม่มืดค่ะโอเคลูกค้าตอบแล้วไม่มืด <laughs> ลูกไม้มีไหมไม่มีคุณเฟิร์นไอรหัสนี้มันจะไม่ออกแนวเซ็กซี่อ่ะ มันจะไม่ออกแนวเซ็กซี่เหมือนป้ายเต่า ป้ายเต่ามันจะติดพวกลูกไม้พวกเซ็กซี่เยอะเนาะแต่ป้ายนี้จะออกแบบแนวแบบ เรียบๆออกเป็นแบบแนวสายเดี่ยวมีสายเดี่ยวมี เสื้อแบบแขนกุดมีแขนสั้นแขนยาวแต่จะไม่ออกแนวแบบเซ็กซี่เหมือนป้ายเต่า ใช่ อันนี้มันจะออกแบบเรียบๆอ่ะ ไม่เซ็กซี่ไม่หวือหวา เซ็กซี่ของเขาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเนี้ย เนี่ย ประมาณเนี้ยแหละ ไม่เซ็กซี่ไปกว่านี้แล้วอ่ะมีแค่แบบสายเดี่ยว อะไรเงี้ย แต่ช่วงนี้ก็น่าจะ ขาย งานเรียบๆแบบนี้ก็น่าจะขายดีไหมคะ ใช่ไหม เพราะว่าช่วงนี้เขาก็ต้องแต่งตัวออกจะแบบสุภาพหน่อยหรือเปล่า อันนี้ แต่ผ้าใหม่นะ ใหม่ใหม่ค่ะใหม่ ผ้าใหม่อยู่แต่ถามว่ามันมีเปื้อนมีตำหนิไหมมี บางตัวก็มีบ้างเนาะ แต่งานโอเคค่ะงานโอเค โปร 3,900 เลยนะคุณเฟิร์นปกติมัน 4,500 ราคาในระบบอ่ะ 4,500 แต่อันนี้หน้าไลฟ์ให้เลย 3,900 นะคะ เน้นขายหมด เพราะว่าป้ายนี้มันมีแค่2กระสอบเนาะ ป้ายนี้มีแค่2กระสอบ ส่วนจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้ทีนะ อันนี้มัน45กิโลนะคะ45กิโล จำนวนตัวเดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่ง แต่งานเรียบๆก็สวยนะ เพราะว่าบางทีเขาก็ ไม่ชอบใส่แบบพวกงานแบบ มันแล้วแต่คนนะเนาะแต่ถ้ากลุ่มมีกลุ่มลูกค้าแบบชอบงานแบบเซ็กซี่ ก็จะ ไม่แนะนำแต่ถ้ามีแบบ โอ้โหมีลูกค้าต่างชาติด้วยค่ะ ลูกค้าต่างชาตินะคะฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลซื้ออะไรดีจ๊ะ เดี๋ยวต่อจากงาน bodysuit เดี๋ยวจะเอายีนกางเกงยีน4-5 ส่วนมาเปิดนะจ๊ะ ต่อจากงานนี้เดี๋ยวเอา4-5 ส่วนยีนมาเปิด แล้วก็ต่อจาก4-5 ส่วนยีนจะเปิดกางเกง วอร์มปนร่ม BB 177ลูกค้าท่านไหนที่รอดูรีวิวนะคะ รอได้เลย นะคะผม นะครับนะครับ พูดเหมือนเด็กน้อยอะโมเน่อะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ3,900 นะจ๊ะราคาโปรโมชั่นเลยนะจ๊ะราคาโปรหน้าไลฟ์สดนี้นะ จาก 4,500 เหลือ 3,900 นะจ๊ะ จาก 4,500 เหลือ 3,900 นะจ๊ะจำนวนตัวเดี๋ยวนำให้ทีนึงนะจ๊ะรีวิว ก็ยังเหมือนเดิมนะ ส่งฟรีให้เลย รับเองลด300แต่ถ้าเงินเดือนหายก็นะ รู้เรื่องพูดเล่นพูดเล่นเจ้านายใจดีเขาไม่หักหรอก อ่ะคุณลูกค้าจ๋างานก็จะประมาณนี้เลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ แม่ค้าก็ใส่สีดำอันนี้ก็สีดำดูไม่ค่อยออกเนี่ย อ่ะ งานก็จะประมาณนี้เลย bodysuit ป้ายไมอามี่นะคะรุ่นนี้มันจะออกแบบแนวแบบเรียบๆนะคะ ออกแบบแนวแบบเรียบๆไม่มีแบบปนเซ็กซี่หวือหวาแบบลูกไม้อะไรเงี้ยเหมือนพวกป้ายเต่าที่เปิดนะเพราะป้ายเต่าที่เปิดจะติดแบบเซ็กซี่ bodysuit เซ็กซี่แบบ see-through อะไรอย่างเงี้ย เยอะหลายตัวแต่ตัวเนี้ยรุ่นนี้จะไม่มี มันจะออกเป็นแบบพื้นๆใส่ทำงานได้ใส่เที่ยวก็ได้ ถ้าเซ็กซี่ของเขาก็จะเป็นสายเดี่ยวนะคะถ้าเป็นแบบแนวลูกไม้ แบบบางๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะรุ่นนี้นะ แล้วก็ class size มาเลย S M L XL นะคะ45 กิโลเกรด A ผ้าก็ค่อนข้างใหม่แต่ถามว่ามีเปื้อนมีตำหนิไหมมีนะคะเป็นธรรมดาของเงินมือสองนำเข้าเนาะ โปรโมชั่นหน้าไลฟ์สดนะคะ 3,900 บาทนี่เลยนะคะมีแค่2กระสอบเท่านั้นปกติ ขายอยู่ 4,500 บาทนะคุณลูกค้ารุ่นนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยนะคะ ขอบคุณครับ